ยังคงอยู่ที่เรื่องของการศึกษานะครับ เดี๋ยวจะพาไปที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยครับ เขามีการจัดกิจกรรม Open House Open Heart 2023 เปิดโลกการศึกษาแนะแนวการศึกษาต่อ รวมถึงขยายองค์ความรู้ด้านอาชีวะสู่ชุมชน รายละเอียดติดตามได้จากรายงาน
น้องๆ นักเรียนม.ปลายและอาชีวศึกษาในจังหวัด songkhla เดินทางมาร่วมกิจกรรม Open House Open Heart 2023 ซึ่งคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจัดขึ้น หวังเปิดบ้านให้นักเรียนม.ปลายและนักศึกษาปวช ที่กำลังสำเร็จการศึกษา ได้เข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศการเรียนการสอน ซึ่งจะช่วยเป็นแนวทางในการตัดสินใจเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย
เมนหลักครับผลิตครูช่างหรือครูด้านอาชีวศึกษา ซึ่งเป็นแห่งเดียวในภาคใต้ที่เปิดที่มทรศรีวิชัย และเป็นหลักสูตรผลิตครูช่างทางด้านอุตสาหการวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ไฟฟ้ากำลังอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม ซึ่งมีครุสภากำกับเราอีกทีหนึ่งผู้เรียนจบที่นี่สามารถสอบใบประกอบวิชาชีพครูได้ และไปเป็นอาจารย์ตามเรียนเทคนิคต่างๆ หรือการอาชีพอีกส่วนหนึ่งนะครับเขาเรียกฝั่งเทคโนโลยี ก็จะเป็นหลักสูตรเทคโนโลยีปิโตรเลียมนะครับเป็นหลักสูตรป.ตรีควบปวสเรียน2ปีแรกได้วุฒิปวสอีก2ปีได้วุฒิปริญญาตรีและหลักสูตรเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน อีกหลักสูตรหนึ่งนะครับเป็นหลักสูตรร่วมกับสถานประ
คณะนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ที่เราสามารถจะไปเป็นคุณครูก็ได้ จะไปเป็นแบบ เปิดโรงงาน เปิดเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวได้ค่ะ เกี่ยวกับวิศวกรค่ะ ข้อดีของการเปิดบ้านครุศาสตร์นะคะ ก็คือให้น้องๆจากต่างโรงเรียนเนี่ยค่ะ ได้มาศึกษาเรานะคะก็ได้ถ่ายทอดสาขาเกี่ยวกับการเรียนรู้เผื่อน้องๆสนใจนะคะ น้องๆก็สามารถมาสมัครเรียนได้ค่ะ
อีกฐานที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก คือสาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ที่เปิดสตูดิโอถ่ายภาพให้เด็กๆได้เข้าไปซ้อมมือ ฝึกเป็นช่างภาพอาชีพ และยังนำผลงานภาพยนตร์สั้นของพี่ๆนักศึกษามาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ ที่ฝันอยากเป็นช่างภาพ ผู้กำกับ หรืองานด้านแอนิเมชันก็มีให้ได้ลองทำด้วย
อย่างน้องๆกลุ่มของอาชีวะอย่างเงี้ยครับเขาก็เหมือนมาทางสายของเขาแล้วบางส่วนแล้ว พอได้มาเห็นการทำงานหรือว่าการถ่ายภาพหรือว่าหนังสั้นของพี่ๆเขาเนี่ยน้องๆก็รู้สึกว่าเหมือนมีความสนใจมาทางเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนด้วย ตอนนี้ที่อยู่ปี 4 แล้วครับก็ความภูมิใจก็คือ ได้ปฏิบัติงานจริง ได้ทำงานจริง ๆ ลงมือทำจริงๆอย่างเงี้ย
ขณะที่น้องๆม.ปลายและปวช ที่มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ต่างเปิดใจพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กิจกรรม Open House Open Heart 2023 ครุศาสตร์มทรศรีวิชัย เป็นกิจกรรมที่ช่วยเปิดโลกทัศน์ทางการศึกษา ตอกย้ำความชอบ คลายข้อสงสัย ฉายภาพให้เห็นถึงการเรียนการสอนที่เน้นปฏิบัติมากกว่าทฤษฎี ก็ยิ่งทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้นในการจะเข้ามาเรียน
วันนี้หนูมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การต่อสายไฟแล้วก็เรียนรู้ว่าแต่ละจุดนี้ควรต่อยังไงสายไฟแต่ละอย่างต้องใช้ทำอะไรชอบค่ะรู้สึกสนใจ แล้วก็อยากลองทำจริงอยากเรียนจริงๆค่ะ
ตอนม.ต้นครับโรงเรียนก็ซื้อหุ่นยนต์มาแล้วก็มาสอน เสร็จรู้สึกว่าตัวเองชอบ ว่าเนี่ยมันมีอะไรน่าค้นหามันให้ประโยชน์ว่าแบบ โตขึ้นพอตอนนี้ม.6 ใช่ไหมครับม.6 เสร็จเราก็จะสามารถแบบจะมาทำต่อนี่ได้หรือว่าแบบเปิดช่องทางให้เด็กๆเนี่ย มีช่องทางในการเรียนต่อครับคนที่ชอบ
เรื่องการแบบการอ่านค่าพวกทรานซิสเตอร์แล้วก็ capacitor ครับผมพอให้จบปวส 1ก่อนแล้วก็ไปเรียนที่นี่ต่อ
นอกจาก Hard Skill วิชาการจากศาสตร์ที่เรียนแล้ว อีกมุมหนึ่ง คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ยังต้องการปลูกฝังให้นักศึกษามีทักษะสื่อสาร ทั้งการนำเสนอและการเจรจาต่อรอง เนื่องจากเป็น soft skill ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน
Open House ในวันนี้นะฮะในความคิดผมเนี่ยนะครับที่เรามุ่งหวังก็คือว่าเด็กเนี่ยจะต้องมีอัตลักษณ์ที่สอดคล้องกับ vision กับของมหาวิทยาลัย ถ้าจะจำได้เนี่ยเราวางอัตลักษณ์ไว้ว่าเด็กของเราทุกคนจะต้องมีทักษะสื่อสารเชี่ยวชาญปฏิบัติ เพราะน้องๆนักศึกษากลุ่มนี้แหละครับจะมีโอกาสได้สื่อสารกับคนข้างนอก ในขณะเดียวกันก็ได้มีโอกาสโชว์ทักษะที่ตัวเองมีเนี่ยให้กับคนที่มาเยี่ยมชมในงานของเขาด้วย soft skill ที่เราต้องฝังไว้ที่เด็กนอกจากการสื่อสารที่ด้วยทั้งภาษาไทยภาษาต่างประเทศแล้วเนี่ย soft skill อย่างอื่น เช่น ทักษะการเจรจาต่อรอง ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการคิด ซึ่งพวกนี้ครับมันถูกแทรกอยู่ในกิจกรรมที่เราจัดทั้งหมดเลย
ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงศักยภาพการจัดการเรียนการสอนครูช่าง ผลิตนักเทคโนโลยี พัฒนาบัณฑิตให้สอดรับตามเป้าหมายของการพัฒนามหาวิทยาลัย ที่มุ่งตอบโจทย์การพัฒนาแห่งอนาคต เป็นเสาหลักของภูมิภาคเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและมรดกทางวัฒนธรรม ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม อยากเรียนครูช่าง ฝันเป็นนักเทคโนโลยีที่ก้าวทันโลก ไม่ต้องไปเรียนไกลบ้าน ครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย พร้อมเปิดบ้านสานฝันการศึกษาสู่อนาคต